หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดอุ๊งอิ๊งสองแล้ว มีการวิพากษ์วิจารณ์ ถึงหน้าตาคณะรัฐมนตรี ถึงความเหมาะสม ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของบุคคลต่างๆ ในหลาย เงื่อนไขในหลายรูปแบบ ส่วนตัวผมอยากจะตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี ในครั้งนี้ว่า น่าจะ เป็นข้อจำกัด หรือว่าเป็นไฟบังคับ หรือว่าเป็นการปรับแบบซื้อใจ ซึ่งสามารถที่จะ แยกแยะได้ เป็นห้าประการก็คือ หนึ่ง เป็นการปรับ แบบรักษาดิวเดิม หรือรักษาดิวลับ กับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งเราเห็นได้จาก การ เว้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไว้ให้กับ ตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ว่าการทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรี ไม่มีการทูลเกล้ารัฐมนตรีว่าการ มีแต่ ทูลเกล้าครบ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการลาออก จึงให้รัฐมนตรีช่วยปฏิบัติหน้าที่แทน แต่ครั้งนี้ ว่างรัฐมนตรีว่าการ ให้รัฐมนตรีช่วย รักษาการแทน ในขณะที่ บ้านเมืองมีปัญหาเรื่องความมั่นคง ที่ชายแดนกัมพูชา และชายแดนสามจังหวัด ภาคใต้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ แต่รัฐบาลก็ไม่เห็นความสำคัญ หวังจะทูลเกล้าใหม่ อีกสามเดือนข้างหน้า ซึ่งไม่แน่นอนว่าเป็นวันไหน ต้องตั้งคำถามว่าการทูลเกล้าแบบนี้เป็นการทำให้ ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือไม่ สอง เป็นการปรับ แบบตอบแทนพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาล หลังจากมีกระแส พรรคร่วมรัฐบาล บางพรรค จะถอนตัวออก และก็มีเงื่อนไขต่อรอง จึงทำให้การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ มีการสัมมนาคุณเก้าอี้รัฐมนตรีกัน และก็แจกรัฐมนตรีจนพรรคร่วม มีความพึงพอใจ บางพรรค มีรัฐมนตรีว่าการถึงสี่กระทรวง บางพรรคเป็นพรรคเล็ก แต่ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงใหญ่ เกรด เอ สองกระทรวง บางพรรคก็ได้ รัฐมนตรีช่วย พรรคละกระทรวงกระทรวง ซึ่งก็สร้างความพึงพอใจให้กับ ทุกฝ่าย สาม ปรับเพื่อเอาใจ กลุ่มการเมือง หรือแก๊งการเมืองก๊วนการเมือง ในพรรคเพื่อไทย ที่มีแรงกระเพื่อม มีการแย่งชิงตำแหน่งกัน แย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ได้ก็ไปแย่งชิงเก้าอี้รองประธานสภา เราก็เห็นได้จากการ ปรับคณะรัฐมนตรีให้สสบางคน ที่ เป็นกระบอกเสียง ให้กับรัฐบาลหรือให้กับนายก แพทองธาร ได้รับการปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีช่วย กระทรวงศึกษาธิการ หรือ คนหน้าเดิมๆก็ยังอยู่ในกระทรวง เพียงแต่บางคนก็ ผลัดเปลี่ยน เวียนกันไป นะครับ สี่ เป็นการปรับ คณะรัฐมนตรีเอาใจกลุ่มทุน เราก็จะเห็นว่ารัฐมนตรีบางคนมาในโควต้าของกลุ่มทุน หรือพรรคการเมือง พรรคการเมืองใหม่ ที่จะแยกตัวออกมาจากพรรคการเมืองเดิม และก็ได้ถึง ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงด้วย ห้า ปรับ เพื่อสัมมนาคุณหรือตอบแทนให้กับกลุ่มงูเห่า เราก็จะเห็นมีรัฐมนตรีช่วย ที่เป็นโควต้าพิเศษ ซึ่งในความหมายก็คือรัฐมนตรีกลุ่มที่งูเห่าที่แตกทัพมาจาก พรรคฝ่ายค้าน ทั้งหมดนี้ก็คือ รูปแบบ การปรับคณะรัฐมนตรีชุดอุ๊งอิ๊งสอง และอยากจะตั้งข้อสังเกตต่อไปว่าการปรับครม.ครั้งนี้ เหมือนกับมีการ รู้ชะตากรรมของนางสาวแพทองธาร ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะรับคำร้อง และมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม จึงรีบเร่งทูลเกล้า รายชื่อ คณะรัฐมนตรี จนทำให้เกิดข้อผิดพลาด เสนอโปรดเกล้าให้ ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัย พ้นไปด้วย จึงทำให้ นายภูมิธรรม ไม่สามารถรักษาการนายกได้ จึงตกเป็นหน้าที่ของนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ และในขณะเดียวกันก็ทราบว่า นางสาวแพทองธารอาจจะ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึง มีการทูลเกล้าให้นางสาวแพทองธารควบ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วย อันนี้แหละคือสัญญาณ รู้กันล่วงหน้าว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่ ของนางสาวแพทองธาร จะมาถึง และยังเป็นปัญหาต่อไปว่าการทูลเกล้ารายชื่อ ของนางสาวแพทองธารควบรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ ซึ่งเป็นประเด็นข้อกฎหมาย และก็เชื่อว่าประเด็นนี้ก็มีการยื่นคำร้อง เพื่อให้พิจารณาอีก จึงทำให้ ปัญหาของ รัฐบาลชุดนี้ แก้กันไม่จบสิ้น การแก้ปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ ไม่ต่างอะไรกับลิงแก้แห ตกอยู่ในวังวนไปมา ไม่รู้จบสิ้นครับ